ว่ากันเรื่องของความเฮงค่ะ วันนี้นะคะจะมีเรื่องเล่าของแผ่นทองมาฝากกันค่ะ แผ่นทองหนุนดวงชะตาค่ะ เกิดขึ้นจากความต้องการของลูกดวงนะคะ ที่ต้องการเน้นในเรื่องของสิริมงคล อยากจะมีเครื่องรางนะคะ ที่พกพาความมั่นใจทำอะไรก็ประสบความสำเร็จค่ะ แม่หมอก็เลยนำเรื่องนี้นะคะ ไปปรึกษากับพระอาจารย์นะคะ ที่เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านมหายันค่ะ ก็ตกผลึกนะคะ ได้ยันหนุนดวงพิชัยสงครามมา ทำให้นะคะผู้ที่พกพามีความสิริมงคล มีความราบรื่น มีโชคลาภ มีความร่ำรวยค่ะ ประกอบกับนะคะ ในแผ่นทองก็ยังมีองค์ท้าวเวสสุวรรณที่ประทานพรในเรื่องของความสำเร็จเกี่ยวกับโชคลาภ เกี่ยวกับการค้า การขาย การเจรจา ทำให้เงินอยู่มือ แล้วก็มีเงินก้อนเข้าแบบรัวๆค่ะ ดีไซน์ของแผ่นทองนะคะ จะบอกได้เลยว่าเป็นการยิงเลเซอร์แบบงานประณีต เราใช้ช่างฝีมือที่ชำนาญการนะคะ ในทุกๆแปดยันจะประกอบไปด้วยยันที่เน้นในเรื่องของโชคลาภบารมี ความร่ำรวย ความสำเร็จ เน้นสิริมงคล รวมไปถึงมีเมตตามหานิยม ใครเห็นใครรัก ใครเห็นก็เอ็นดูค่ะ ประกอบกับการดีไซน์ของในส่วนของแผ่นพับนะคะ ที่ด้านหน้าจะเป็นบทสวดยันพิชัยสงคราม หนุนดวงชะตา ทำให้กับผู้ที่พกพานั้น พบกับสิริมงคล ทำอะไรก็สำเร็จ แถมยังพกพาสะดวกดีไซน์สวยงาม ไม่ว่าจะเป็นพกพาใส่กระเป๋า พกพาใส่กระเป๋าตังค์ รวมไปถึงเป็นด้านหลังเป็นเคสมือถือก็ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็ยังรับประกันความปัง เพราะว่าหมอไอก็ใช้เองด้วยนะคะ ทำให้ผู้ที่พกพานะคะ บูชาเนี่ยสามารถค้าขายร่ำรวย เจรจาอะไรก็สำเร็จ ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู ทำอะไรก็เฮง ทำอะไรก็ปังค่ะ โดยรวบรวมนะคะ พุทธคุณทั้งสามด้าน พุทธคุณไสยเวทชั้นสูง และรวมไปถึงโหราศาสตร์ไทยค่ะ ในแต่ละแผ่นนะคะ ก็จะมีดวงชะตาหรือเลขดาวตามวันเดือนปีเกิดของเพื่อนๆนะคะ อยู่ในยันพิชัยสงคราม มั่นใจได้เลยว่าไม่ซ้ำใครที่สำคัญนะคะ เฮงสุดๆไปเลยค่ะ ปลุกเสกโดยพระอาจารย์นะคะ ที่เชี่ยวชาญแล้วก็เมตตาทำให้ชีวิตนะคะ ประสบความสำเร็จค่ะ ฟังแค่นี้ไม่ต้องร้องว้าวนะคะ ยังไม่หมดเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวแม่หมอจะพาไปฟังต่อนะคะ ว่าในแต่ละยันในแผ่นทองเนี่ยประกอบด้วยยันอะไรกันบ้าง เพื่อเสริมความปังกันค่ะ วันนี้แม่หมอขออนุญาตแนะนำยันพิชัยสงครามหนุนดวงค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในยันที่อยู่ในแผ่นทองเสริมสิริมงคลค่ะ หากคุณนั้นนะคะอยากจะประสบความสำเร็จนะคะ เชื่อกันว่าท่านใดที่มีดวงชะตานะคะ ของแต่ละท่านอยู่ในยันพิชัยสงครามนะคะ ก็จะทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จค่ะ ยันพิชัยสงครามประกอบไปด้วยนะคะ พุทธคุณ ไสยเวทชั้นสูง และโหราศาสตร์ไทยทุกแขนงนะคะ รวมกันไว้ในหนึ่งเดียว แน่นอนท่านที่พกพานะคะ จะนำพาความสำเร็จ มีสิริมงคล และก็รวมไปถึงนะคะ ทำอะไรก็เฮง ทำอะไรก็ปัง สามารถยกดวงนะคะ หนุนดวง ทำให้ชีวิตนะมีแต่ความสุข ความเจริญ ความงอกเงย หากคุณนั้นนะคะ เบญจเพส หรือประสบสิ่งเคราะห์กรรม เจอเรื่องร้าย หรือทำอะไรก็ไม่สำเร็จค่ะ ยันพิชัยสงครามนะคะ จะช่วยปกป้องคุ้มครอง รวมไปถึงทำให้คุณนะคะ พบแต่สิ่งดีงาม มีแต่คนรัก คนเมตตา คนเอ็นดูค่ะ ศาสตร์นี้นะคะ โบราณท่านใช้เฉพาะบุคคลสำคัญนะคะ หรือคนชั้นสูง แต่ณปัจจุบันค่ะ สำหรับท่านที่ต้องการเสริมดวงชะตานะคะ ก็เป็นที่นิยมอย่างมาก ทำให้พบกับสิริมงคล แล้วก็สำเร็จในชีวิตรวมไปถึงค้าขายทำอะไรก็ร่ำรวยค่ะ ยันนะสำเร็จค่ะ หากท่านใดนะคะที่ต้องการเสริมดวงในเรื่องของความปัง ความสำเร็จ แล้วก็ยังอุดรอยรั่วทางด้านการเงิน มีเงินใช้ มีเงินเก็บ มีเงินคล่อง ไม่ขาดมือเลยค่ะ แนะนำให้ใช้เป็นยันนะสำเร็จนะคะ พุทธคุณเนี่ยเสมือนยันเก้ายอด ช่วยอุดรอยรั่วทางด้านการเงินนะคะ ทำอะไรก็ปัง เหมาะสำหรับท่านที่มีอาชีพค้าขาย ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ ค้าค้าขายสิ่งสวยงาม ในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ที่ดิน หรือการค้าการเจรจานะคะ ที่เกี่ยวกับคำพูดนะคะ ยันตัวนี้จะเหมาะมากที่สุด ทำให้มีความสำเร็จได้โดยไม่เหนื่อย มีโชคดี แล้วก็ยังเป็นนักเมตตามหานิยมได้อีกด้วยค่ะ เรียกได้ว่ายันนะสำเร็จนะคะ เป็นยันชั้นสูงของครูบาอาจารย์ ใครมีพกพาติดตัวไว้นะคะ ทำให้ชีวิตไม่เหนื่อย แล้วก็สำเร็จได้ง่ายค่ะ ยันร้อยแปด เรียกได้ว่าเป็นมหายันชั้นครูอีกหนึ่งยันค่ะ ยันร้อยแปดนะคะ เหมาะสมสำหรับผู้ที่ประกอบอาชีพในการเดินทางไกล แอร์ สจวต เกี่ยวกับสายการบินนะคะ เกี่ยวกับการเดินทางบริษัททัวร์ หรือท่านที่ขับรถบ่อยๆนะคะ ป้องกันพยานอันตรายเกี่ยวกับพูดผีปีศาจ อันตรายเกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรือสัตว์ร้ายนะคะ ที่จะมาทำร้ายหรือทำลายเราค่ะ ทำให้นะคะเรามีสิริมงคล พกพาความมั่นใจ หรือเหมาะสมกับผู้ที่กลัว รู้สึกว่าตัวเองช่วงนี้ดวงตก ทำให้นะคะชีวิตเนี่ยปลอดภัยแล้วก็มีความสำเร็จทางด้านการเดินทางด้วยค่ะ ยันถุงเงินถุงทองชื่อก็บอกอยู่แล้วนะคะว่าเป็นยันที่ใช้เก็บเงินเก็บทองค่ะ เหมาะสำหรับท่านนะคะที่มีรายจ่ายค่อนข้างเยอะใช้เงินคล่อง หรือเรานะคะหาเงินเก่งไม่ได้ใช้เงินตัวเอง อาจจะมีรอยรั่วทางด้านการเงิน มีหนี้มีสินแบบไม่ได้ตั้งใจค่ะ พกยันนะคะติดตัวไว้คุณจะมีโชคดีในเรื่องของการเงิน เงินเข้า ออกยาก แล้วก็รวมไปถึงมีเงินทองไหลมาเทมา ดีไซน์นะคะ จะเอียงถุงเล็กน้อยนะคะ เพื่อที่จะให้เงินเข้ารัวๆ ทำให้เรามีโชคคล่องทางด้านการเงินค่ะ ช่วยแก้ปัญหาสำหรับท่านที่รู้สึกว่าเหนื่อยในการทำมาหากิน หาเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้สักทีค่ะ ยันโภคทรัพย์ เรียกได้ว่าเป็นยันที่มีกินมีใช้ไม่มีวันหมด ทำมาค้าขายก็คล่อง ลูกค้าติดกันงอมแงม ยันโภคทรัพย์นะคะ ยังสามารถหนุนดวงในเรื่องของการเงิน เหมาะสำหรับท่านที่มีอาชีพในเรื่องของการค้าการขายการเจรจา หรือหากท่านใดอยากจะประสบความสำเร็จด้วยวาจา ควรจะต้องมียันโภคทรัพย์ไว้ในมือค่ะ ยันเกราะเพชร เป็นยันที่มีประวัติมาจากหลวงพ่อปาน หลวงพ่อปานนะคะ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะคะ ที่เด่นในเรื่องของพุทธคุณมหายันชั้นครูค่ะ ยันนี้นะคะ เหมาะสำหรับท่านที่ต้องการความแคล้วคลาดปลอดภัยปกป้องคุ้มครองจากพยานอันตรายทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสัตว์ร้าย คุณไสยมนต์ดำ ขับไล่เสนียดจันไรอัปมงคลให้หายสิ้นไป รวมไปถึงท่านที่กำลังอยู่ในช่วงวัยเบญจเพส ทำให้คุณนั้นมีสติไม่ประมาท แล้วก็เกิดอุบัติเหตุได้น้อยมากเลยทีเดียวค่ะ องค์ท้าวเวสสุวรรณหรือในศาสนาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวร องค์ท้าวเวสสุวรรณนั้นเป็นราชาหรืออธิบดีแห่งอสูร อยู่ในชั้นจตุมหาราชิกา หรืออีกในนามที่คนไทยเรียกกันว่าปู่โสมเฝ้าทรัพย์ เพราะว่าเป็นเทพแห่งขุนทรัพย์นั่นเอง ท่านจะเป็นหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ โดยจะปกปักรักษาและก็ดูแลเทวโลกในเรื่องของทรัพย์ขุมทรัพย์ทั้งหมด รวมไปถึงช่วยขจัดปัดเป่า ภูตผีปีศาจไสยเวทและอันตรายใดๆทั้งปวง เหมาะสมสำหรับผู้ที่บูชานับถือ เน้นในเรื่องของการขอพรโชคลาภ ค้าขายร่ำรวย มีสิริมงคล แล้วก็ยังแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ